วันนี้เราจะเดินทางไปไหนกันครับ
ไปวัด หาอะไรวะ
วัดนามะตูม
วัดนามะตูมครับ
อีกกี่ทีถึงครับ ไปกันต่อ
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 อีก8 นาที
ตอนนี้กำลังไปไหนครับ
กำลังไปสัมภาษณ์ท่านเจ้าวาดครับ
อยู่กันครบ
ครบทีมตากล้องครับตัดต่อให้พูด
ตากล้องครับตากล้องตัดต่อด้วยครับ
ครีเอทีฟ
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ editor ครับ editor
อ่า
พิธีกร
ครีเอทีฟ
ตากล้องสอง
ตากล้องสองคนนะครับ ตัดต่อด้วยครับ ไปเดี๋ยวไปรอเจ้าอาวาสครับ
สองสามสวัสดีครับ วันนี้พวกเรากลุ่มเราได้มาที่วัดนามะตูมนะครับ
ครับ
โดยมีผมนายอริยพลลุ้นไพลินนะครับ
ผมนายปรเมศนิมรครับ ผมนายรัศสุวงศ์ครับ
แล้วนายชนิดพลดิษาพิรมเป็นตากล้องครับ
ครับผม เราจะไปดูความสวยงามและประวัติความเป็นมาของวัดนี้นะครับ
อ่า
ไปกันเลยกระโดดพร้อมกันนะหนึ่งสองสามเฮ้ อันนี้เราก็กำลังรอเจ้าอาวาสครับ เพราะว่าเนื่องจากเขาท่านติดภารกิจครับ ก็อันนี้ก็อยู่ในช่วงเข้าพรรษาแล้วก็สวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นนะครับ ก็รอๆไปยาวๆไป
ครับ ตอนนี้เวลากี่นาฬิกา
ที่ไหนจ้า4:41ครับ
4:41เราก็ต้อง
รอ
รอไปกันต่อครับผม
สู้ๆครับ สู้ต่อไป
ไปกันต่อครับผม
ใจทั้งใจ
ก็ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ ก็อยากจะขอทราบว่าประวัติความเป็นมาของวัดนี้มีอย่างไรบ้างครับ
วัดนามะตูมนี่เป็น วัดเก่าแก่ของอำเภอพนัสนิคม วัดหนึ่งนะ สร้างมาประมาณ100หรือ200 ปีได้นะ ว่าเราไม่ได้ดูรายละเอียดว่า สร้างมาพ.ศ. เท่าไหร่ ก็เป็นวัด เก่าแก่วัดหนึ่งอำเภอพนัสนิคมเรานะ
ครับ ครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลสำหรับท่านเจ้าอาวาสนะครับ
เรามีอะไรบ้าง
ก็คร่าวๆครับว่าประวัติความเป็นมาครับ
คร่าวๆแค่นี้เหรอ
<laughs> นะครับ
เราไม่ได้
ไม่อยากรบกวนเวลาท่านเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้ดูพศ
ไม่เป็นไรครับครับขอบคุณครับ
แล้วต้องปัจจุบันอะไรบ้าง
ครับไม่เป็นไรครับ
ถามอีกไหม
เนี่ยเดี๋ยว
เอาอีกสักคำถาม
ก็มีพวกเกจิ หลวงพ่อโดอะไร
แค่นี้ไหมหรือเอาอีกหน่อย
เอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย
อีกหน่อยก็ได้ครับ ครับ ต่อเลยครับท่าน
แล้วก็ วัดนามะตูมนี้ก็เป็นวัดที่ มีเกจิอาจารย์ดังคือ หลวงพ่อโดซึ่งเป็นเจ้าวาด หรือว่าพระครูพินิจสมาจารย์ซึ่ง เป็นเจ้าวาดวัดนามะตูมนี่มายาวนานนะแล้วก็ได้ มรณภาพไปเมื่อพ.ศ. 2515 แล้วก็เปลี่ยนเจ้าวาดมาอีก2-3 องค์ จนมาถึงอาตมาซึ่ง เป็นเจ้าวาดในปัจจุบัน
ครับ ครับก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลกับของท่านเจ้าอาวาสนะครับ
จากที่ผมได้ให้สัมภาษณ์ท่านเจ้าอาวาสมานะครับ วัดนี้ก็มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน และมีความสำคัญต่อชาวพนัสนิคมครับ
ทางนี้คณะผู้จัดทำก็ขอขอบคุณสถานที่วัดนางมะตูมอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีเป็นอย่างมากนะครับ ที่ได้เป็นใช้สถานให้เราได้ใช้สถานที่ถ่ายทำในวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
คุยไม่จบ ปิดกอง
ปิดกองแล้วเย้ กลับบ้าน
ผมเห็นหมากับหมาถ่ายกันนะครับผม หมาถ่ายหมา
คุยสัตว์ควายถ่ายคน
เครียดเรื่องกลับบ้านกันนะครับผม
122 บาท
ตรงนี้เครียดกันเรื่องกลับบ้านนะครับ
ไม่มีตังค์กลับครับ
มาได้แต่กลับไม่ได้ครับ
มาได้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีตังค์กลับ
ลองไหม122 บาทไปไหม
รู้มือครับ
ได้
ตากล้องนะครับผม นี่ตากล้อง
ก็ทำการกลับโรงเรียนนะครับ จากวัดนามะตูม ค่าแก๊ปเท่าไหร่ครับ แพงมากเลย
ค่ากลับ แพงกว่าตอนไปเยอะเลยครับ
เยอะมากครับโอ้โหนึกว่าอยู่คนละโลกเลยก็
แต่ตอนนี้ก็มาถึงได้ก็ดีครับรถติดมาก
และนี่คือ vlog ทั้งหมดของเราในวันนี้ครับ
ตอนนี้เหลือ2 คนก่อนปิด ขอบคุณ
สถานที่
สถานที่
วัดนามะตูม
วัดนามะตูมที่ ให้ความอนุเคราะห์ในการไปถ่ายนะครับ
ขอบคุณจริงๆนะครับ
ขอบคุณนะครับ
แล้วก็ขอบคุณขนม PR Big Pack
ห่อใหญ่
ห่อใหญ่ <laughs>
ปุ้ม
หมาถ่ายหมา ควายสัตว์ควายถ่ายคนควายถ่ายหมา หมาก็จะกิน